สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับคลิปที่สามนะคะประจำบทที่สามนะคะเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะในสำหรับวันนี้เนี่ยครูก็ได้จะพูดถึงนะคะเรื่องของการตอบคำถามนะโดยใช้การตารางแจกแจงความถี่ในส่วนใหญ่แล้วที่โจทย์มักจะชอบถามกัน เอ่อการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยตารางแจกแจงความถี่จะแตกต่าง จากข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลเชิงคุณภาพตารางแจกแจงความถี่จะไม่ได้แบ่งเป็นความกว้างของอัตภาพชั้นถูกต้องไหมคะส่วนข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยตารางแจกแจงความถี่เนี่ยจะแบ่งเป็นชั้นเป็น เป็นแบบมีความถี่ที่เยอะเนาะแล้วก็แล้วก็จะมีความกว้างของช่วงชั้นของข้อมูลนะคะคราวนี้เนี่ยตามโจทย์เนี่ยเขาจะถามหาความถี่ต่างๆเกี่ยวหรือแม้กระทั่งขอบบนขอบล่างของอัตภาพชั้นเนาะให้นักเรียนได้ตอบคำถามไปพร้อมๆกัน step ที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวครูจะเขียนตัวเลขขึ้นมาก่อนหลังจากที่เขียนตัวเลขแล้วครูก็จะบอกว่ามันมาจากไหนกันนะคะจากข้อหนึ่งเขาบอกว่า ขอบล่างของอัตภาพชั้นที่สามนะคะ คืออะไรจงหาความขอบล่างของอัตภาพชั้นที่สามเรานับก่อน step ที่หนึ่งคือเรานับก่อนว่าในชั้นนี้มีกี่ชั้นแล้วเราก็ทำ landmark ทำเครื่องหมายเลยนะคะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าหกเจ็ดแปดและเก้าตารางนี้มีเก้าชั้นเขาให้หาขอบชั้นขอบล่างของชั้นที่สามขอบล่างคืออะไรขอบล่างก็คือค่าที่น้อยที่สุดของชั้นนั้นบวกกับค่าที่มากที่สุดของชั้นถัดไปใช่ไหมอืมขอโทษอยู่บวกกับค่าที่มากที่สุดของชั้นที่อยู่ต่ำกว่าหนึ่งชั้นความหมายของชั้นที่อยู่ต่ำกว่าหนึ่งชั้นคืออีกชั้นนี้มันจะอยู่ข้างบนเอามาบวกกันแล้วหารสองถ้าหากว่าวาดจับคู่มันจะได้ประมาณนี้ ค่ามากที่สุดของชั้นนั้นคือสี่บวกกับค่าที่ มากที่ค่าน้อยที่สุดของชั้นนั้นบวกกับค่าที่มากที่สุดของชั้นที่อยู่ ต่ำกว่าหนึ่งชั้น การต่ำกว่าในที่นี้ก็คือมันจะอยู่ข้างบน นะคะ มันจะอยู่ข้างบนอีกตรงนี้มันจะมากสุดมันจะเนี่ยมันจะมากแล้วมันก็จะไปหาน้อยตามลำดับนะคะ โอเคพอเราได้มาปุ๊บเราก็เอามาบวกกันได้เลยมันก็จะได้ว่า สี่ บวก สามจุดเก้า หารสองซึ่งมีค่าเท่ากับ สามจุดเก้าห้า นั่นเองนะคะ ขอบบนล่ะขอบบนหายังไง ขอบบนก็คือการที่เอาค่ามากที่สุดของชั้นนั้นมาบวกกับค่าที่น้อยที่สุดของชั้นที่อยู่ต่ำกว่าหนึ่งชั้น ต่ำกว่าก็คือมันอยู่ข้างบนอยู่เหนือกว่าใช่ไหมแล้วก็หารสองดังนั้นแล้วเรามาดูค่ะข้อหกก็คือเอาค่าที่มากที่สุดการหาขอบบนก็คือเอาค่าที่มากที่สุด บวกกับ ชั้นอ่าค่าที่มากที่สุดใช่ไหมคะบวกกับชั้นที่ น้อยที่สุดของชั้นที่อยู่ถัดลงมาใช่ไหมชั้นที่อยู่ต่ำกว่าหนึ่งชั้นคือตัวนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ นั่นเองนะคะบวกกัน เนาะมันก็จะได้ว่า สิบสี่จุดเก้า นะคะบวกกับ สิบห้าหารด้วยสองมันจะได้เท่ากับ สิบสี่จุดเก้าห้า นั่นเองนะคะ จุดกึ่งกลางของอันตภาคชั้นที่ห้าจุดกึ่งกลางของอันตภาคชั้นที่ห้าเขาอยากจะรู้ว่าจุดกึ่งกลางตรงเนี้ยอีตรงกลางตรงเนี้ยมันคือเท่าไหร่มันคืออะไรยังไง วิธีการหาจุดกึ่งกลางของชั้นก็คือเอาขอบบนมาบวกกับขอบล่างแล้วก็หารสองในที่นี้เนี่ยขอบบนขอบบนขอบบนก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะขอบบนของชั้นนี้ก็คือ เก้าจุดห้า นะคะ เก้าจุดเก้าห้า บวกกับ เจ็ด จุด เก้าห้า เจ็ดจุดเก้าห้า คืออะไร เจ็ดจุดเก้าห้า ก็คือขอบล่างนั่นเองขอบบนบวกขอบล่างขอบล่างบวกขอบบนแล้วก็หารด้วยสองจะได้เท่ากับ แปดจุดเก้าห้า ค่ะ ความกว้างของอันตภาคชั้นที่ห้าการหาความกว้างของอันตภาคชั้นก็คือเราเอาขอบบนกับขอบล่างมาทำอะไรกันคะลบกันได้เลยดังนั้นแล้วเราก็ขอบบนก็คือ เก้าจุดเก้าห้า ลบกับ เจ็ด จุดเก้าห้า ก็คือเรายังดูที่ชั้นนี้อยู่นะคะ ชั้นนี้อยู่การหาขอบบนขอบล่างครูสอนไปเมื่อกี้นี้แล้วก็คือเอาค่าน้อยสุดถ้าหากว่าหาขอบล่าง หาขอบล่างก็คือตรงนี้ หาขอบบนคือตรงนี้นะคะหาขอบล่างคือเอาเอาก้อนนี้มาบวกกันแล้วหารด้วยสองหาขอบบนคืออันนี้บวกกันแล้วหารด้วยสองนั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะมันก็จะได้เท่ากับ ลบกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่ ลบกันแล้วได้เท่ากับสองนะคะ หาความกว้างของอันตภาคชั้นที่หกอันตภาคชั้นที่บก บกอันตภาคชั้นที่หกก็เหมือนกันก็คือเอาขอบบนกับขอบล่างมาลบกันนะคะมันก็จะได้ขอบอันตภาคชั้นที่หกขอบบนนะคะก็คือ สิบสี่ จุดเก้าห้า นะคะลบด้วยขอบล่างคือ เก้าจุดเก้าห้า เท่ากับห้านักเรียนค่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าความกว้างของแต่ละชั้นเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันนะคะสืบเนื่องจากค่าความถี่ค่าข้อมูลหรือความเหมาะสมของเอ่ออะไรใดๆก็แล้วแต่ดังนั้นแล้วเนี่ยเราควรจะใช้สูตรที่เขากำหนดให้อย่าไปกล่าวเองเนาะแล้วก็ต่อมาค่ะเขาถามว่าอะไรความถี่ของอันตภาคชั้นที่สี่มีอะไรเรามาดูค่ะความถี่ก็คือจำนวนนั่นแหละถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วอันตภาคชั้นที่สี่เราก็นับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่มันคืออันนี้ถูกต้องไหมดังนั้นแล้วมันก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ สี่พันเก้าร้อยแปด ความถี่ของอันตภาคชั้นที่เจ็ดก็คือชั้นนี้ถูกต้องไหมคะก็ชั้นนี้เห็นไหมคะมันก็คือ แปดพันสามร้อย สามสิบสี่ นั่นเองความถี่สะสมนะคะของอันตภาคชั้นที่หนึ่งถึงสามเราก็พิจารณาเลยค่ะความถี่สะสมก็คือ ซี เอฟ ใช่ไหมความถี่สะสมก็คือเอา เอาอันนี้ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บวกกับ สองพัน สองพันสองร้อย ใช่ป่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช่ไหมบวกแล้วก็บวกซึ่งมันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครูคิดออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขสักนิดหนึ่งนะคะ สองพันแปดร้อย นะ สองพัน แปดร้อยแปดสิบแปด บวกกับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก แล้วก็บวกด้วย สี่พันสองร้อย เก้าสิบสี่ มีค่าเท่ากับ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเอาค่ามาบวกกันได้เลย บางตารางก็ถามแค่นี้บางตารางก็ถาม ถึงชั้น มากกว่านี้นะคะนักเรียนก็ไล่บวกกันจนกว่าจะได้คำตอบที่เขาต้องการนะคะ โอเค นะคะเสร็จเรียบร้อย ข้อเจ็ดเขาบอกว่าจากตาราง จงเติมจาก จากตัวอย่างที่เจ็ดจงเติมตารางต่อไปนี้ให้สมบูรณ์เขาให้อันตภาคชั้นมาเขาให้ความถี่สัมพัทธ์เขาให้ความถี่มาเขาให้หาความถี่สัมพัทธ์ใช่ไหมคะเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะความถี่สัมพัทธ์เมื่อครั้งที่แล้วสอนไปแล้วใช่ไหมความถี่สัมพัทธ์ก็คือ f ส่วนด้วย n ถูกไหมคะก็คือหมายความว่าเอาความถี่มาหารด้วยจำนวนทั้งหมดซึ่งจำนวนทั้งหมดเราทราบไหมคะเรายังไม่ทราบดังนั้นแล้วสิ่งที่เราควรหาก็คือความถี่สะสมก่อนง่ายที่สุดถูกต้องไหมคะเราเราสามารถหาความถี่สะสมได้ก่อนเพื่อที่เราจะได้ n ออกมาทีเดียววิธีการก็คือ นี่เห็นไหมคะเดี๋ยวครูจะขอเขียนตัวเลขลงไปก่อนนะคะสาม เก้า สิบเจ็ด ยี่สิบหกนักเรียนใจเย็นๆนะคะครูเขียนลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายว่ามันมาอย่างไง นะคะ ความถี่สะสมสามเป็นบรรทัดแรกเราเขียนไว้เลยก็คือสามบรรทัดต่อมาเอามาบวกกันสามบวกหกได้ได้เก้าบรรทัดต่อไปเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกสี่ได้สามสิบหกและสามสิบหกบวกสี่ได้สี่สิบซึ่งสี่สิบนี้มันก็คือค่า n n เท่ากับสี่สิบก็คือสี่สิบด้วยนั่นเองนะคะเห็นไหมคะคราวนี้เนี่ยพอเราได้ความถี่สะสมมาปุ๊บเราหาความถี่สัมพัทธ์เลยค่ะความถี่สัมพัทธ์อย่างที่ครูบอกว่าเอาความถี่เฉยๆใช่ไหมคะมาส่วนด้วย n n เรารู้แล้วว่ามันคือสี่สิบเพราะฉะนั้นเราก็ ครูขอใช้ ครูขอเปลี่ยนนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่า ตัวเลขที่เปลี่ยนไปตามสถานการณ์คือตัวเลขที่ครูเขียนใส่ลงไปในสีแดงเราเอาสถานการณ์มาผันผวนกับ ความถี่ เปลี่ยนไปตามความถี่ที่โจทย์กำหนดให้แต่ว่าตรงเนี้ย สีน้ำเงินเนี่ยมันมาจากค่า n ซึ่งมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะคราวนี้เราก็ตัดทอนหารได้เลยซึ่งครูหารแล้วนะคะมันก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าศูนย์ เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์จุดสองสองห้า เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าศูนย์ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ขอโทษค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะคะซึ่งรวมแล้วก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ก็คือได้เท่ากับหนึ่งนั่นแหละนะคะความถี่สัมพัทธ์นะคะหลังจากนั้นเรามาเอาร้อยละความถี่สัมพัทธ์ก็คือเอา ตารางตรงนี้ใช่ไหมคะก็คือเอาตาราง คูณด้วยหนึ่งร้อยถูกไหมก็คือเอาความถี่มาคูณด้วยหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นแล้วครูก็คูณเลยเอาตารางจากช่องนี้มาคูณหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยไปเรื่อยๆเลยมันก็จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดห้า นะคะ สิบห้าจุด สิบห้าจุดศูนย์ นะคะ ยี่สิบจุดศูนย์ นะคะ ยี่สิบสองจุดห้า สิบห้าจุดศูนย์ สิบจุดศูนย์ และ สิบจุดศูนย์ ซึ่งทั้งหมดรวมกันแล้วมันจะได้หนึ่งร้อยพอดีเต็ม นักเรียนขามันจะคล้ายคลึงกับครั้งที่แล้วที่เราเคยได้เรียนเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ คล้ายคลึงกันเลยเหมือนกันเลยไม่ใช่ว่าคล้ายนะคะความถี่สะสมสัมพัทธ์เมื่อพูดถึงความถี่สะสมสัมพัทธ์ ก็คือเอาค่าตารางตัวเนี้ยมาคูณกับอะไรคูณกับ n นั่นเองถูกต้องไหมคะคูณกับเอ่อหารกับ n มันก็จะเป็น ซี เอฟ หารส่วน n นะคะซึ่งมันก็คือ สาม สามส่วนด้วย สี่สิบ เก้าส่วนสี่สิบ สิบเจ็ดส่วนสี่สิบ อ่ายี่สิบหกส่วนสี่สิบ สามสิบสองส่วนสี่สิบ สามสิบหกส่วนสี่สิบแล้วก็สี่สิบ ส่วนด้วยสี่สิบนักเรียนขานักเรียนจะสังเกตเห็นว่าพอเปลี่ยนเป็นความถี่สะสมสัมพัทธ์ปุ๊บ สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือตัว n ที่มันยังคงอยู่เหมือนเดิมมันจะสอดคล้องกันแต่ว่า ตอนที่เราตอบให้เราตอบเป็นความถี่สะสมนะคะซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสองสองห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สองห้า เท่ากับ ศูนย์จุดหกห้าศูนย์ เท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์ และเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นักเรียนขาสุดท้ายแล้วสุดท้ายมันก็จะมีค่าเท่ากับตรงนี้ก็คือได้เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะร้อยละความถี่ก็คือเอา ไปคูณร้อยเหมือนเดิมมันก็จะได้เท่าเดิมก็คือ เจ็ดจุดห้า อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสองจุดห้า สี่สิบสองจุดห้า หกสิบห้าจุดศูนย์ แปดสิบจุดศูนย์ เก้าสิบจุดศูนย์ แล้วก็หนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ รูปครู ไม่รู้ว่านักเรียนจะเห็นหรือเปล่ามันก็จะเป็นหนึ่งร้อยนักเรียนขาการการหาค่าแบบนี้นะคะมันจะมีประโยชน์ในการตอบคำถามในการที่โจทย์จะตอบคำถามเราสามารถที่จะเลือกเอาข้อมูลพวกนี้มาตอบในตารางได้เลยนะคะ ต่อมา การนำเสนอข้อมูลในรูปต่อมาที่เราที่ครูอยากจะให้นักเรียนได้เรียนรู้ก็คือการใช้แผนภาพจุด แผนภาพจุดเนี่ยมันจะเป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณนะคะโดยใช้จุดหรือวงกลมเล็กๆนะคะหา แทนข้อมูลที่เรียงไว้ step ที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องมาดู เราจะต้องมาดูว่าข้อมูลเนี่ยเขาเรียงเขาเรียงข้อมูลอะไรเอาไว้ดูจากตัวอย่างเนาะ อยากจากตัวอย่างเนี่ยเขาให้มาเขาบอกว่าเขาสอบถามเวลาที่เป็นนาทีใช่ไหมคะแล้วเขาก็ ให้นักเรียนมาสิบสองคนแล้วเขาก็สอบถามมาแล้วตารางแจกแจงความถี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะตารางแจกแจงความถี่ออกมาเป็นแบบนี้การใช้แผนภาพจุดเนี่ยสืบเนื่องจากข้อมูลมันน้อยนะคะข้อมูลมันน้อยมันก็เลย มันก็เลยทำให้เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้อมูลมันน้อยมันก็เลยทำให้แบบ ประมาณว่า มันสามารถทำได้นะคะขั้นตอนการทำก็คือเราจะใช้เส้นจำนวนเนี่ยเส้นจำนวนตรงเนี้ยแทนแทนอ่า แทนแผนภาพนะคะแทนแผนภาพที่เขาให้ไว้เนาะเอ่อพอให้เป็นเส้นจำนวนปุ๊บเส้นจำนวนก็จะทำหน้าที่บอกความถี่ใช่ไหมว่า ว่ามันมีช่วงเวลาใดบ้างแล้วก็ดูว่ามันในตารางเนี่ยมันมีช่วงเวลาใดบ้างมันก็มีสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบแปดแต่เวลาเราใช้เส้นจำนวนเราจะต้องแสดงเวลาจำนวนทั้งหมดที่เป็นนาทีที่มีอยู่ทั้งหมด จนไปถึงตัวสุดท้ายให้เขาเห็นแล้วเราก็ใช้จุดแทนจำนวนดังนั้นแล้วมันก็จะได้ว่าสิบแปดเนี่ยที่ใช้เวลาสิบแปดนาทีมีสองคนก็ใส่สองจุดเห็นไหมยี่สิบคนก็ใส่ยี่สิบนาทีมีสามคนก็ใส่สามจุดยี่สิบเอ็ดนาทีมีสองคนใส่สองจุดยี่สิบสองนาทีมีสามคนใส่สามจุด เอ่อ ยี่สิบสามนาทีมีคนเดียวใส่จุดหนึ่งแล้วก็คนที่เดินทางนานที่สุดคือยี่สิบแปดนาทีมีคนเดียวก็ใส่หนึ่งจุดดังนั้นแล้วเนี่ยอีกแผนภาพจุดเนี่ยมันก็จะทำให้เราอ่านง่ายแต่ว่ามันเหมาะสมกับข้อมูลที่ปริมาณไม่ค่อยได้เยอะนะคะ คราวนี้เนี่ย ครูขอทิ้งเอาไว้ให้นักเรียนลองเอาแผนภาพจุดเนี่ย ไปต่อนะคะไปเหมือนกับว่าไปทำต่อให้แบบ ให้ให้เป็นการบ้านว่า นักเรียนลองอ่านแผนภาพจุดซิแล้วลองแล้วลองตอบคำถามมาซิว่า ว่านักเรียนสามารถตอบได้ไหมตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง นะคะเฉลยเลยละกันเนาะ เขาถามว่านักเรียนในห้องส่วนใหญ่เนี่ยมีน้ำหนักกี่กิโลกรัม แผนภาพจุดตรงไหนนะคะที่มันเยอะสูงสุดจากรูปในภาพนี้ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะสูงสุดก็คือ สี่สิบสอง กิโลกรัมนั่นเองสี่สิบสองกิโลกรัมนักเรียนส่วนใหญ่มีน้ำหนักสี่สิบสองกิโลกรัมข้อที่สองต่อมาเขาถามว่าจำนวนนักเรียนที่มีน้ำหนักมากกว่าหรือเท่ากับสี่สิบสองกิโลกรัมคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนจำนวนนักเรียนทั้งหมดความหมายของเขาว่าร้อยละเท่าใดก็คือมันจะต้องมีคูณหนึ่งร้อยถูกต้องไหมแล้วจำนวนนักเรียนทั้งหมดก็คือยี่สิบสี่คิดเป็นร้อยละเท่าใดเราก็มาหากันมากกว่าหรือเท่ากับสี่สิบสองนับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าคนคือหมายความว่าเราต้องนับสี่สิบสองด้วยตั้งแต่สี่สิบสองเป็นต้นไปแล้วมีค่ามากกว่าเพราะฉะนั้นมันมีทั้งหมดสิบห้าคนเพราะฉะนั้นเราก็เอาสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ใช่ป่ะคูณร้อย นะคะมีค่าเท่ากับ หกสิบสองจุดห้านั่นเองนะคะ จาก จากแผนภาพเนี่ยอธิบายเราสามารถอธิบายได้ว่าไง เราจะเราจะบอกได้ว่านักเรียนส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ เอ่อแบ่ง นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ย จะอยู่น้ำหนัก ในช่วงตั้งแต่เท่าไหร่คะ นักเรียนส่วนใหญ่จะมีน้ำหนักตั้งแต่สี่สิบเป็นต้นไปใช่ป่ะอยู่ในช่วงสี่สิบไปจนถึงสี่สิบ สี่สิบสี่ เนาะ แล้วก็จะมีน้ำหนักที่น้อยที่สุดก็คือห้าสิบแล้วก็ สามสิบห้าใช่ปะคะตามลำดับสามสิบห้า สามสิบแปด สี่สิบหก ห้าสิบ สี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับการที่เรานำเสนอแต่เราสามารถอธิบายข้อมูลในลักษณะนี้ได้ว่าเอ่อนักเรียนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้ำหนักสามสิบ สี่สิบสองคนเนอะดูค่อนข้างวกไปวนมานิดนึงนะคะแล้วก็มีค่าแล้วมีจำนวนที่เท่ากันที่หนักเท่ากันก็คือสี่สิบกับสี่สิบสี่คนนั่นเองนักเรียนขาเห็นไหมคะว่าการสร้างแผนภาพจุดและการอ่านแผนภาพจุดไม่ได้ยากเลยนะคะคราวหน้าจะ สอนเรื่องการ อ่านแผนภาพต้นและใบนะคะในคลิปหน้าในคราวหน้าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย